ให้กำลังใจ ไอซ์ปรีชญาลั่นตอนนี้แย่มากถามใครเป็นโรคนี้อยู่บ้าง หากใครติดตามเรื่องราวชีวิตของไอซ์ปรีชญาที่โพสต์ตัดพ้อเรื่องราวต่างๆก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เคยโพสต์ถึงเรื่องราวเคยคิดจะจบชีวิตตัวเองล่าสุดวันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก สาวไอซ์โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว แอทไอปรีชายาโพสต์บอกว่า I'm back เค เค กลับมาแล้ววอวอเจ็บแล้วจบคือคนเจ็บแล้วทนคือควายยะ ไม่เกี่ยวแต่น้องน่ารักมากกบกอหน้าหมีหูสั้นหัวกลมขาวจัวตั้งชื่อว่าน้องไว้ซะเลยยะ ต่อมาโพสต์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็แฮปปี้ดีนิเหมือนจะดีขึ้นตอนนี้แย่มากเลยแต่กำลังจะดีขึ้นแล้ว Because I'm single year now I know God sent you a person just to teach you a lesson to grow T S you are stronger than you think just dare to make a decision even sometimes it hurt. Know that no pain no gain in this life. ทำดีกับคนที่ไม่มีวันที่จะหันหลังให้เราไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็ตาม บทเรียนสำหรับตัวเองคือ การที่เราได้เกิดมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ใช้ชีวิตเราให้ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่กำลังท้อนะ ถ้าได้อ่านข่าวของไอซ์นะคะ ถ้าคุณว่ามันหนักมันก็หนัก แต่จงจำไว้อย่างหนึ่ง พ่อและแม่ คือ บุคคลที่จะไม่มีวันหันหลังให้เราคนที่เข้ามาในชีวิตเข้ามาและจากไปตามกาลเวลา พ่อกับแม่เองก็เช่นกัน หากใครเป็นโรคนี้อยู่บ้าง โรคซึมเศร้า Major Depressive Disorder ทักมาคุยกันได้นะ ไว้จะเปิดเพจคุยสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาโรคเดียวกับไอซ์ดีไหม ถ้าใครเห็นด้วยคอมเมนต์ทีนะ จะได้ทำเผื่อว่าจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้าง ถ้าไอช่วยได้ก็ยินดีใครช่วยไอได้ก็ยินดีเช่นกันบางทีระบายกับคนไกลตัวมันก็ดีนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้สิวะอีไอ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้จำนวนมาก ทางทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอส่งกำลังใจให้นะคะสาวไอซ์